One, two, three, four.
สวัสดีครับวันนี้ ตาเกิดพารวยก็พาพี่น้องมาเจาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่ง สลากงวดนี้นะครับก็เป็นสลากจริงนะครับที่ หลังจากผมกลับมาจากกักตัวก็ให้ลูก ซื้อมาทำคลิปเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ เสี่ยง โชคเสี่ยงซื้อนะครับในงวดนี้นะครับซึ่งผมจับสลากมาสองชุด นะครับที่ สี่ สี่ แปด แปด สอง ห้า นะครับ กับอีก ชุดหนึ่งก็คือ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ นะครับ ซึ่ง หน้าปกสลากวันนี้นะครับเป็นสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนนะครับ ชุมชนตลาดบางหลวงนะครับรศ หนึ่งสองสองนะครับ รัตนโกสินทร์ศก ร้อยเอ่อ หนึ่งสองสองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับซึ่ง หน้าปกสลากนะครับก็จะมี ผู้หญิงสามคนนะครับ ผู้ชายสองคนนะครับ ลองหมุนสลากดูนะครับ หมุนสลากดูนะครับว่ามีตัวเลข ชุดไหนตัวไหนนะครับที่ซ่อนไว้นะครับ ที่ซ่อนไว้ในสลากนะครับลองหมุนดู นะครับผม ผมหมุนดูนะครับอย่าง หลายรอบนะครับหลายรอบแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับซึ่งผู้หญิง ตัวแทนก็คือเลขสี่นะครับผู้ชาย ก็คือเลขแปดนะครับ ผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคนนะครับ ถ้ารวมกันก็ จะเป็น แปดกับสี่นะครับซึ่งอาจจะเข้ามาทาง สลากลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมาสี่สี่แปดนะครับเป็นเลขหน้านะครับเป็นชุดเลขหน้า นะครับ แล้วก็ ผมก็ที่ผมซื้อนะครับคือมีแรงบันดาลใจจาก หน้าปกปฏิทินของ คำชะโนดนะครับที่ มีเลขห้าสองศูนย์กับห้าสองแปดนะครับแต่เลขห้าสองแปดมันไม่มี นะครับก็เลยได้แปด สองห้านะครับ ในส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือห้าสองศูนย์นะครับพอดีได้มาหนึ่งชุด นะครับก็ จัดไปตาม เสี่ยงไปตามดวงนะครับ ลองซื้อนะครับตามเลขที่ แอดมินเองนะครับทำคลิปขึ้นมานะครับเพราะทำคลิปเพื่อหวังผลนะครับ ไม่ใช่ทำขึ้นมา ลอยๆนะครับผมทำคลิปชุดไหนผมจะซื้อชุดนั้น นะครับบางชุดก็ เข้านะครับ ก็ ตรงนี้ทั้งนั้นก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เชื่อก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับในส่วนของ เลข คิว อาร์ Code นะครับก็จะเป็น เลขสี่เจ็ดสามนะครับ นี่เป็นเลขหน้าปกสลากนะครับ ผมจะ ลง เป็นภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านจุดไหนผมก็จะบันทึกไว้นะครับลงเป็นตัวอักษรไว้ให้กับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้ ติดตามนะครับติดตามดูนะครับ ไปลองเสี่ยงซื้อดูนะครับเผื่อ อ่า ได้โชคนะครับงวดประจำเดือน เมษายนนะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับเป็นงวดที่หกนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชม คลิปของตะเกิดพารวยนะครับวันนี้นะครับ